นุกสนุกครับเพลงที่เข้ากับต้นมาก เหงาเข้าใจเข้าใจ อยู่คนเดียวมันเหงานะครับ นั่นแหละ เราจะให้ขยับเป็นระยะ
ไม่ได้ยิน ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้ ไม่รังเกียจ จะใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น ก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มา
ลงไปข้างล่างไหม
วันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจก็ประคองตัวไป แบบนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่ดีคงปลอดภัยสักกว่า
วันนี้เราเบาๆนะครับเราไม่ได้แรง
ไม่ได้ปิด ประตู ก็ยังเปิดเปิดอยู่วันนี้ ไม่รังเกียจ คนดีๆแต่คงต้องดูนานๆก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวาน
มองอะไรไม่เห็นเลย
วันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มันทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจต้องประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่ดีคงปลอดภัยสักกว่า อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรดีกว่าคนใจร้า เข้ามา มันทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักวัน มันทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจต้องประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่ดีคงปลอดภัยสักวัน
ออกมาเต้นข้างหน้าไหม มาอยู่ข้างหน้าเหอะ เรารู้แล้ว แต่พอมีเพลงมันๆอยู่ข้างหน้าดีกว่าเรามองไม่เห็นน่ะเรา interact ไม่ถูก เราต้องมองตา เป็นอะไรกันครับ เออช่วงนี้เขานิยมเฟอร์บี้กันมากเลยนะ นี่ได้มาเหมือนกันตัวหนึ่ง นี่ได้ไอเดียมาจากพี่ช่างแต่งหน้าเดี๋ยวจะเอาตุ้มหูชาแนลให้เฟอร์บี้ใส่ เวอร์ไหมเวอร์ไหม ชาแนลปลอมนะไม่ใช่ชาแนลจริง อะไรนะพูดทำไม อะไรคำอะไรครับ พี่ก้องมีทิชชู่ไหมครับ พูดออกไมค์ทำไมวะ ทำไมทุกคนเงียบจังเลยอ่ะ อยากคุย เราอยากคุยอะไรไหมครับ ตอนนี้นึกเรื่องพูดไม่ออก เออพรุ่งนี้มีการบ้านส่งไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปกันดีกว่าเพลงนี้ก็โยกได้คือเพลงนี้หลายๆคนขอให้เขามามากก็เลยจัดให้นะครับ